สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตสินค้านะครับล็อต2แล้วนะครับกับเจ้า FISHTEC COBRA ปี 2020 นะครับ ตัวนี้เป็นสีใหม่ของนานิกอามันโดนะครับนี่ สีเขียวปีกแมงทับนะครับ สวยๆเลยนะครับคลิปที่แล้วนี่มันมาแต่ขวานะครับหมดเกลี้ยงไปแล้ว รอบนี้ตามซ้ายมาได้อีกแค่10ตัวนะครับกับขวาอีก10ตัวนะครับ ก็ใครแฟนคลับนานิกอามันโดนะครับ รีบจัดด่วนนะครับกับสีเขียวปีกมันทับนะครับ นี่ กับเจ้า FISHTEC COBRA นะครับ CB 100นะครับสี limited ปี 2020 นะครับเป็นสีเขียวปีกแมงทับนะครับ สีตัวนี้นี่ผมบอกได้เลยนะครับมันอยู่ในรอกตัวแพงของไดว่าอิโตะนะครับสีเขียวปีกแมงทับนะครับเมื่อก่อนน็อปมันจะเป็นก๊อกนะครับ ก็ตอนนั้นผมโดนไปนะครับมือ2 13,000นะครับตอนนี้นันนิก ทำผมแล้วนะครับมือหนึ่งนะครับ ลูกปืนเยอะกว่าด้วยนะครับใส่ตะปูนแต่งมานะครับ มาพร้อมกับระบบหน่วงแม่เหล็กปรับง่ายใช้สะดวกนะครับ ราคา โอ้โหราคาเดิมอีกแล้ว 1,690 บาทนะครับ นี่แต่ว่าได้สเปคเทพๆเลยนะครับเดี๋ยวเรื่องสเปคเนี่ยเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ เดี๋ยวผมให้ดูความสวยกันก่อนนะครับ นี่ครับ body สีเขียวปีกแมงทับนะครับยิงทรายมานะครับอย่างสวยเวลาโดนแสงไฟนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ วิงวิงเลยนะครับระบบ หน่วงแม่เหล็กนะครับเอกลักษณ์ของ FISHTEC COBRA ตัวนี้นะครับละเอียดมากนะครับ รู้สึกจะเกือบ20ระดับมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้ตีง่ายมากก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ หลับตาตีก็ได้นะครับตัวนี้ยังไงก็ ไม่ฟู่นะครับถ้าไม่ตีท่าพิสดารเกินไปนะครับ ดาวแต่งนะครับสีม่วงนะ ช่วงนี้มาแรงมากนะครับสีม่วงนะครับ สีตัดกับรอกดีนะครับใครชอบสีเจ็บๆก็เล่นตัวนี้เลยนะครับ ซื้อแขนแต่งอีกสักอันนึงนะครับใครเงินเหลือซื้อแขนแต่งอีกสักอันนึงรับรองนะครับสีเจ็บหล่อๆนะครับ นะฝาครอบหน่วงแต่งนะครับ BPO ดาวแต่งนะครับ นะ ตัวครอบ ตัวเกียร์แต่งนะครับแต่งให้เรียบร้อยนะครับ นี่ให้ดูรอบๆนะครับ ก็ใครจะไปคิดนะครับรอกของคนไทยนะครับจัดให้ออปชั่นเต็มขนาดนี้นะครับ 1,690 บาทเท่านั้นนะครับ มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับรอบที่แล้วมันมาแต่หมุนขวานะครับ อันนี้ผมไปตามหมุนซ้ายมาให้นะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยโอ้โหมีแต่คน ทำไมหมุนซ้ายมันยังไม่มาหมุนซ้ายมันยังไม่มานะครับนี่รอบนี้ผมก็จัดให้นะครับ ก็สำหรับคนที่โอนเงินมัดจำไว้แล้วนะครับผมเก็บแยกไว้ให้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับหายห่วงนะครับส่วนใครที่ตามหาหมุนซ้ายอยู่เนี่ยแนะนำว่าให้รีบนะครับเพราะว่ามันได้มาแค่10ตัวแค่นั้นเองนะครับ นี่ให้ดูความสวยนะครับมา เดี๋ยวผมอ่านสเปคคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับ body เป็นกราไฟต์นะครับเพื่อทำให้น้ำหนักเบานะครับ knob แต่งนะครับดาวแต่งนะครับ spool แต่งลูกปืน11ตลับนะครับ ราคาแค่นี้แต่ลูกปืน11ตลับนะครับรอบ 7.3 ต่อ 1นะครับก็เป็นรอบ7นั่นแหละเรียกง่ายๆนะครับ ซึ่งมันเป็นรอบที่คนไทยใช้เยอะที่สุดนะครับเป็นรอบแบบครอบคลุมนะครับตีกบยางกบกระโดดตีบัตรเบสได้นะครับตระกูลเหยื่อผิวน้ำเนี่ย เพราะว่าตัวเนี้ยเขาตั้งใจมาให้เราไปตกปลาช่อนกับปลาชะโดนะครับนั้นนี้แกก็เอาไป test ปลาช่อนกับปลาชะโดนะครับ ฉะนั้นก็ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับ ใครที่อยากดูคลิปรีวิวคลิปอัดนะครับก็เข้าไปดูนะนี้แกนะครับแกก็ test แบบจัดหนักจัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับ นะพลังเบรก8กิโลโอ้โหไอตัวเล็กๆอย่างนี้นี่พลังเบรก8กิโลเลยนะครับ นี่ ขนาดก็กำลังพอดีมือนะครับ ตัวนี้ได้ให้ผมมองดีไซน์นะครับดีไซน์ตัวนี้จะเหมือนชิมาโน่คูราโดนะครับตัวละ 4,000 กว่าบาทนะครับ นะแต่ว่านันนี้แกจัดให้นะครับเหลือ 1,690 บาทเท่านั้นนะครับ นะน้ำหนักรอก215 กรัมทำออกมาได้ดีมากนะครับถือว่าเบาเลยแหละ ถือว่าเบาระดับหนึ่งเลยนะครับเทียบกับพวกไดว่าตัวแพงๆได้เลยนะครับ นะ spool แต่งเรียบร้อยครับลื่นปึ๊ด ก็ใครคิดว่าจะซื้อไปแต่งนะผมว่าตัวนี้ไม่จำเป็นต้องแต่งลูกปืนนะครับไม่จำเป็นต้องแต่งเบรกนะครับ เปลี่ยนแค่แขนเปลี่ยน knob เฉยๆครับเปลี่ยนแค่ knob ก็หล่อแล้วตัวนี้ครับนะไม่ต้องคิดเยอะ 1,690 เหลือเงินไว้ซื้อสาย PE เหลือเงินไว้แต่งรอกเหลือเงินไว้ซื้อคันเบ็ดได้สบายๆนะครับ นะมาทั้งหมุนซ้ายหมุนขวานะครับผม 1,690 บาทนะครับบวก50 บาทค่าส่ง EMS ทั่วประเทศไทยนะครับ ย้ำนะครับบวก50 บาทค่าส่ง EMS ทั่วประเทศไทยนะครับ อ้อลืมบอก ตัวนี้สเปคสายนะครับถ้าให้แนะนำนะครับควรจะใส่สัก PE 1.5 PE 2นะครับกำลังสวยนะครับใครที่จะใส่3ก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับถ้าหมายที่คุณไปตกมันเป็นหมายรกหมายป่าหมายบัวนะครับก็แนะนำให้ใส่เบอร์3นะครับ แต่ถ้าใครตกแค่ปลาช่อนข้างทางนะครับหมายไม่ได้รกอะไรมาก PE 2นะครับจะตีสนุกกว่านะ เพราะว่าชอบถามกันเหลือเกินว่าผมจะใส่ PE เบอร์อะไรดีนะนี่ผมก็บอกไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค วิธีการสั่งซื้อนะครับ เหมือนเดิม crop รูปให้ติดชื่อสินค้านะครับ หรือติดรูปสินค้านะครับ แล้วก็ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวน้องแอดมินก็จะคอยตอบให้นะครับ ตอบช้าบ้าง ตอบเร็วบ้างนะไม่ว่ากันนะครับ นะรอกันบ้างนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งมันถามมาเยอะมากจริงๆนะครับ นะก็ฝากรูปฝากชื่ออะไรไว้ให้เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวน้องเข้ามาเขาจัดการให้นะครับ โอเค คลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ กับเจ้าสีเขียวปีกแมงทับนะครับ FISHTEC COBRA ของนานิกอามันโดนะครับ นี่รุ่นนี้เป็นรุ่น limited นะครับ มีลายเซ็นมาให้เรียบร้อยนะครับ FISHTEC COBRA ดูสีให้ดูสีใกล้ๆนะครับ นี่พอโดนแสงไฟก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ สวยมากตัวนี้บอกเลย โอเค 1,690 บาท บวกค่าส่ง EMS ทั่วไทยนะครับ 50 บาทเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ